นี่สองแม่ลูกคู่หูดูโอนะครับ
ด่ากันซุมื้อ
คุณแม่เป็นไงบ้าง ตอนนี้ เว้า
เป็นหยังก็เจ็บนี่แหละเนาะ เจ็บไฟนี่แหละเบิดอ่ะ
เป็นอย่างคือเจ็บ
มีแค่ความเจ็บปวดรวดร้าวนั่นน่ะ ทำใดก็ได้
มีความเจ็บก็อยู่อันอยู่อย่างเจ็บ
อายุเท่าไหร่แล้ว
โยเป็น65แล้วบอก
จำอายุตัวเองไม่ได้
ไรแม่ก็ปีวอก
เอาปีวอกตีแทน
เพิ่นไล่เป็นเด้
ปีวอกรอบที่เท่าไหร่วะเนี่ย
รู้จักแล้วเพิ่นไล่ว่า65แล้ว
มีลูกจักคน
มีลูก7คนยัง6
ไปได้เบิด
ตายผู้หนึ่ง
เออไป
วันนี้เขาก็ไปนำลูกนำเมียนำผัวไผเมียมันไปแล้ว
เออ มีผัวจักคน
ผัวผู้ใด
เอ้ามีผัวจักคนเจ้า
เขาก็ผัวผู้เดียวน่ะ
เอ้าผู้ล่าสุดนี่เลยนะ
โอ้ยอันนี้ได้ดำเดือนหนึ่ง
โอ้โห
นี่แค่ ข้ามคืนซื่อๆ
มาไว้มาเลี้ยงมาเกลือตัว
ชั่วคราว
บ่ตัวบ่มีบุญแล้วมันก็บ่อยู่นะ ไป
ว่า
ถ้าตัวบุญหลายมันก็เพิ่นก็สร้างสาอยู่หัน ว่าเราตายง่ายหลับเป็น
นี่ก็ยันแต่บ่งาม เที่ยวมาสัมภาษณ์แหม
ผู้หนุ่มตายก่อนก็ มีเด้ ผู้เฒ่าบ่ตายปานนี้เด้ เฮ็ดสร้างไปก็ได้หลายปีอยู่แล้วเพิ่นก็ได้ เฮ็ดสระเฮ็ดหยังให้เฮ็ดต้นมะม่วงมักมันให้เนี่ย ไปตายเพิ่นก็ ไปเพิ่นก็บ่อยู่
แม่นเราตายแล้วบ่
จักแล้ว
แล้วเฮาไปไหนล่ะฮะ
ได้ยินเพิ่นว่าบ่ตาย
ระวังรุ่นจังหวะมาบ่
กะรุ่นประตูนแมว
ถ้าเรามาดีๆเนี่ยพาดีได้อยู่นำกัน
เฮ็ดแก่กับประตูน้อยหนึ่งว่า
เนาะ ก็ให้เราอยู่นะ แล้วก็มีความสุขไปอีกแบบนึงของเรามีคู่ชีวิตเนาะ
อืม ไปให้ไปหนาอันนี้หมา
มาแบบรับบ่ได้เลย
สลัดผ้าออกเออ
รับบ่ได้ไหวโพดไหวรุ่น เฮ็ดปานเด็กแว้นเลย <laughs> บาด
อันนี้เนี่ยเป็นจั่งใดชีวิต
อ๋อชีวิตช่วงนี้เนาะ ก็เรื่อยๆมรสุมก็มีเข้ามาเรื่อยๆ เฮ็ดจั่งใดได้ก็ต้องสู้กันต่อไป หลานก็เพิ่งเสียเนาะ ก็ทำใจละจั่งใด แต่เราอีไปมัวนั่งท้อแท้อยู่มันก็ นั่งเศร้าอยู่มันก็บ่ได้มันก็ต้อง สู้กันต่อไป สลามบุก
แม่ยิงแค้วด้วยแม่
แค่บ่ได้มีแค่ออก
ทรุดโทรมไปนะแต่ละคนก็ได้ อันนี้เฮ็ดหยังในอาชีพ
อันนี้ก็คือ
หลักบ่ เลี้ยงคนอยู่ซุมื้อนี้
อาชีพหลักก็คือทำแหนมนะคะ อันนี้เป็นแหนมเนื้อจ้ะ
เงินเดือนเท่าเดียวเหลือ บ่หรือว่าเก็บเงินเดือนแล้ว
ช่วงนี้ยังบ่ทันได้เก็บเทื่อ เคยฟังบักแสนนากาวะ อยากได้อะไรมันต้องดาวดาวดาวนะ ชีวิตนี่
ขอบคุณครับ
ได้สูญเสียหลานไป
ครับ ทั้ง
คนหนึ่งน้องเท่
นะครับกระป๋องสีเขียว
ก็เหลือไว้แต่ความทรงจำเท่านั้นแต่ก็บ่เป็นหยัง
นะฮะ
ทุกคนที่เหลืออยู่ก็ขอให้สู้กันต่อไปแล้วกัน
ใช่แล้ว
เป็นให้ดีที่สุด
ถ้าเป็นสีแดงนี่นะครับของโอ้โหนี่เลยสำหรับคนชอบแบบแรง
นั่นแหละ เราก็คงว่าเราที่เจออย่างอีกในอนาคต
รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม
จะตั้งสติไว้ให้มันดๆ
มันี นี่เลยครับ
แล้วก็เฮ็ดให้ดีที่สุด
ถ้าสีเขียวนี่ก็แบบว่าละมุนละมุนหน่อย
เรายังมีลมหายใจอยู่แปลว่าเรายังมีบทบาทอยู่ในโลกนี้
สำหรับผู้ที่แบบว่าชอบความแรง นะฮะ แต่ทั้งสองนี้นี่นะครับพอดื่มเข้าไปแล้ว
แล้วก็แสดงไปตามตัวละครที่เราได้รับมาละ
มองได้ทันทีเลยนะครับจะทำให้คน
ปิดฉากลงเมื่อใดก็คือเบิดลมหายใจ
ไปผิวสดชื่นแบบว่าปฏิบัติงานได้ทั้งวันเลยนะครับไม่ว่าคุณจะทดสอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะถ้าใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับติดต่อได้ที่บริษัทไทยแอดวานซ์กรุ๊ป
ก็คือหยุด พัก ต่างคนต่างมีภารกิจหน้าที่เป็นของตัวเองแหละ
026739135 8นะครับ
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแหละ
ช่วงนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็
แต่ถ้ามีโอกาสเด้ออยากให
ครับ10 บาทเท่านั้น
้คนในครอบครัวนะลูกของยายผู้นี้นะ
ดีเจ
ลูกหลานทุกคนนั่นแหละมารวมกันสักครั้งนึง อยากเห็นน่ะ ภาพนั้นแต่ถ้ามาอีกครั้งนึงก็คงว่ามีน้องเท่แล้วเนาะ แต่ก็ อยากเห็น คือที่มีความสุขดีนี่แหละ ถ้ามีโอกาสก็ขอนำ
รอ หลานกกกับหลานสุดท้อง
จักปันใดที่ได้เห็นหน้าเฮ้อนั่นก็ได้ ถ้าเบิ่งอยู่นี่นะ
โตก็เอาลูกเอาเมียนะก็ตั้งตนตั้งโตให้มันเป็นเฮือนเป็นชานแด้อย่าเป็นคน
พอแล้วเบิดเวลาแล้วยาวไปมันส่งคลิปบ่ได้
อย่าเป็นคนกิเลส เป็นเฮือนเป็น